บอกเลยว่าถ้าคุณมาเรียนรู้กับเราเนี่ย คุณจะได้ทุกด้านของชีวิต แต่ครูบอกเลยว่าคุณเน้นให้เราเนี่ยค่ะ เปลี่ยนสันดานตัวเองค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนก็ให้เราขอบคุณบอกรักตัวเองค่ะ หรือสวดมนต์นั่งสมาธิก็เป็นการโปรแกรมจิตเนาะ ถ้าเราใช้กฎแรงดูดไม่เก่ง เราก็ใช้การภาวนานี่แหละค่ะ เพื่อให้เราเฮงค่ะนะคือการโปรแกรมจิตการอธิษฐานจิตตามคาถาต่างๆ ที่ พระพุทธเจ้าท่านให้เราไว้นั่นแหละ ก็จะทำให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขความเจริญ แต่ถ้าใครใช้กฎแรงดูดของพระเจ้า ก็เขาใช้คำว่าขอบคุณ แล้วก็บอกรัก แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ลองดูซิว่าสิ่งที่เราร้องขอต่อพระเจ้าไปนั้นน่ะ พระเจ้าจะให้เราหรือเปล่า ครูก็นับถือศาสนาพุทธค่ะ แต่ครู บูชาองค์พ่อพิฆเนศครูนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกพระองค์เลยนะ เพราะว่าครูเคย ลองใช้ขอปีเสียขอแม่นางกวักหรือขอพรองค์พ่อพิฆเนศ ครูก็ได้ผลลัพธ์ตลอด แม้กระทั่งขอพรพระพรหมท่านก็ประทาน นะคะ ลูกค้ามาให้ เงินให้ นะคะ เราก็เลยเชื่อเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณท่านที่ให้คาถาต่างๆไว้ เวลาเราไปขอพร ก็เกิดผลลัพธ์ทันทีสามารถดึงดูดเงินได้เลยนะ ทีนี้เวลาเราขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณโน เราได้ตังจากท่านมาแล้ว ถ้ายิ่งทำบุญยิ่งได้เพิ่มได้เพิ่ม แต่เสียอย่างเดียวค่ะ อย่างครูก็มีนะผิดสัจจะอย่างหนึ่งคือว่าเราบอกว่าเราจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยใช่ไหม แต่เราไม่ได้ช่วยพวกเขา นะในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยเหมือนในเรื่องของความรู้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเหล่านั้นหรือ พ่อท้าวเวสสุวรรณโน คนเหล่านั้นก็อาจจะไม่โกรธเลยหรอก แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นน่ะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าไหนล่ะ มีสัจจะวาจาว่าจะช่วยเพื่อนไงลูก จะให้เพื่อนน่ะเป็นคนดีเหมือนหนู จะให้เพื่อนได้เป็นเท่าท้าวเวสสุวรรณโนที่แท้จริง อ่ะ นะคะ แต่ทำไมหนูไม่ช่วยสมมติในกรณีแบบนี้เนาะ จะทำอย่างไรนะ ในสัจจะอธิษฐาน ให้เราเปลี่ยนอธิษฐานใหม่แบบนี้ได้ไหม หากลูกค้าขายดี ลูกจะแบ่งเงินไปสร้างบุญ บำรุงพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นไป หนูอาจจะไม่ได้ช่วยคนเหล่านั้นนะ แต่ถือซะว่าเขามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับหนูแล้วกัน หนูขอแบ่งบุญกุศล ให้ลูกค้าหนูด้วย ให้พวกเขาเนี่ย เฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันนะ ให้เขาอธิษฐาน ถ้าเขาไม่อธิษฐานหนูก็ขอแผ่บุญให้พวกเขาทุกคนแล้วกันนะคะ ให้เราอธิษฐานแบบนี้ก็ได้นะ